ต่อไปก็จะได้ ทำวัดสวดมนต์เย็นขอโอกาสพระแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
เนื่องจากว่า เวลาองค์หลวงปู่ใหญ่ท่าน จำวัดมีเวลาประมาณสักสามทุ่ม เพราะฉะนั้นเราต้องทำพิธีอะไรต่างๆให้เสร็จอย่างมากไม่เกินสามทุ่มครึ่งนะ เพราะเป็นเวลาท่านพัก ฉะนั้น อันดับต่อไปก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำวัดเย็นครับผม เอาพร้อมแล้วเด้อที่นี่เอากราบพร้อมกันเด้อขอโอกาสครับผม อะระหังสัมมาสัม
พุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวางคา
ค โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ
สุปฏิ
ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันดาดานิมยันตังภังควันตังวาจายะอภิงกายิตุงบุปผางกนมการันเกวังบุทธานุสตินยันจักโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโฆ
ปานังภะคะวันตังเอวังกัลยาโนจิติสัตโตอภุคโต เอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตรปุริสธรรมสารติสั ทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
อันธมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวารตาดิคุณาภิยุตโต สุทธามิยานกรุณาหิสมาคตโต โหเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันดามหังตมระนังศิรสาสเนนัง พุทโธโยสัพพปารินังสารนังเทวมุตตมัง ปาธมานุสติทานังวันดามิตังสิเรอหัง พุทธัสสะหัสมิดาโสวาพุทโธเมสามิจิสโร พุทโธทุกขาสขาตายจาวิฆาตายจาวิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเดมิสรีรัญชีวิตันนิดัง วันดันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอันดังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วันตยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปัสสุทังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตสสะ
กายเยนวาจายวัจเจตสวา บุตเตกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิกาณตุอัจจยันตัง อันนเมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
อันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขาตตานิคุณนายโยภาวะเสนะสยโย โยมะกะปะกะปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโรกปัตตนาตตถาริธาริ วันดามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปารินังสรณังเขวมุตตมัง ดุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสมิดาโสวะธัมโมเมสามิติสโร ธัมโมดุขาสขะไตจาวิคาไตจวิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเดมิสรีรัญชีวิตันติดัง วันดันโตหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญา ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะวันตยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันตมาเนนะ ยังบุญญังปัสสุทังอิทา สาเบปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสเตสสะ
กายเยนวาจายุเจตสวา ธัมเมกุมังกตังจายัง ธัมโมปฏิกนะโตจยันตังกาลันตเรสังวหิตุปธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย
อนุต
ตรังบุญญาเขตังโรกัสสติ
หันธรรมยังสังขาปิติงกโรมาเส
สัทธัมมโช สุปฏิปฏิคุณาภิยุตโต โยทัพพิโตอริยบุคลาสังฆเสโท เสราดิธรรมปวราสยกายจิตโต วันตามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปารินังสารนังเทวมุตตมังตาติยานุสติ ทานังวันดามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหัสมิดาโสวะสังโฆเมสามิจิสโร สังโฆดุขาสขะตายจาวิคาตายจาวิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันติดังวันดันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอ เตนะสาจวัชเชนะ วันทยังสันตุศาสเน สังฆังเมวันดมาเนนะยังบุญญังปัสสุทังอิทาน
สัพเพ
ยันตรายาเมมาเหสุงตัสเตสสะ
อัจฉมยาปัจเวคิตวายังกิวรังปริพุตตัง ตังยาวันเดว
สิตัสสะปฏิฆาตายะ โอนหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกัสสวะตาสัพพสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเดวะริโกปินาปฏิชารณทัง อาชมยาปัจเจเวกิตวายโยปินดาปาโตปริปุโต โสเนวะดวายนามันดายนามันดนายนาวิภูสนายะ ยาวะเดวะอิมัสสกายสัทธิติยายะปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิวันจะเวทนังนาอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิชติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจาเท อาชมยาปัจเวจิตวาเสนาสนังปริพุตัง ทางยาวเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหสะปฏิฆาตายะ ดังสมกัสสวะตาสัพพสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเดวะอุโตปริสยามิโนดานังปฏิสันลาดรามัทัง อาชมยา ปัจจเวจิตวายโยกิรานะปัจจยเภสัชปริคาโรปริพุโต โส ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาปฏิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัจจปรมตายาติ
ตังสุขิโต
โตโหมิ เนตุโกโหมิ อเวโรโหมิอาพยาปัจโชโหมิอานิโคโหมิโสทิอัตตานังปริหารามิ สาเปสัตตาสุขิตาหนตุ สาเปสัตตาอเวราหนตุ สาเปสัตตาอภยาปัชชาหนตุ สาเปสัตตาอนิคาหนตุสาเปสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
สาเปสัต
ตาสัพพทุกขาปมุญจันตุ สาเปสัตตารัตตสัมปติโตมาวิกัจฉันตุ สาเปสัตตากัมมสกากัมมดายดากัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสดายดาภวิสันติ
สัพเพสตา
สดาหนตุอเวราสุขชีวิโน
ขอให้สัตว์
ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังพรังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต
ขอให้
สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
กราบพร้อมกัน กราบหลวงปู่ใหญ่พร้อมกันอีกทีหนึ่งเลย
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการแสดงธรรม วันนี้ได้รับความเมตตาจาก องค์หลวงพ่อนิพนธ์อภิปัสสโน ท่านจะแสดงธรรมก่อน หลังจากนั้นก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ เสร็จแล้วก็จะขอโอกาสองค์หลวงปู่เสถียรคุณวโร พาคณะ พระเถระรวมทั้งพระลูกพระหลานคณะสัตยาญาติโยมคารวะหลวงปู่ใหญ่พร้อมกัน อันนี้คือกำหนดคร่าวๆแล้วก็มีการแสดงธรรมกันที่สองขอนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยครับ นิพนธ์อภิปัสสโนขึ้นสู่ธรรมาสน์ด้วยความเมตตาครับขอนิมนต์ครับผม